สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับมื้อนี้กับพบกับจ่าสรรค์นี่เลยครับพี่น้อง อ่ะมื้อนี้จ่าสรรค์ได้นี่ครับพี่น้อง ได้แกงหน่อไม้ครับ ใส่ข้าวโพดพี่น้อง นี่มาแซ่บกับจ่าสรรค์ครับพี่น้อง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จ่าจ่าสรรค์นี่นะครับกับบังปลาแดกคือเก่าพี่น้อง อ่ะ ก่อนจินี่ก็ใช้ บัก ต้มรับรสจังหน่อยพี่น้องแซ่บๆครับ อืม คัก แซ่บคือเก่า จำปลาแดกพี่น้อง ครับ จดน้ำ ยัง ยังมาใหม่แซ่บๆ หวานจ่วยๆเนาะ มา จดน้ำจ่าสรรค์ครับ ยังได้ประกันตะขา ทำยังไงเดี๋ยว อือฮึ เอาได้พี่น้องใส่ขวด ฝนตกพี่น้องว่าล่ะ นี่คือคือคึมคึมคึม ก็ตอนหอนกันแล้วมัน นี่แกงน้ำใหม่เนาะ มามาครับจากจ่าสรรค์ อืม อืม ใจปวดน้ำประทานจ้ะ ข้าวเหนียว จำปลาแดกเนาะ บ่ได้ครับ อืมมะขาอีกตัว พี่น้องกับใจว่าจ่าสรรค์ครับมามา อืม ถือต้มรับรสเข้าไปเนาะ ออกควันเลย อืมข้าวโพด อืม น้ำผีกันยังไงเนาะ นี่แหละของสุดสะใจ เต็มถาดเลยพี่น้อง ถาดไปเหลือไม่ได้กิน หลายมื้อ <coughs> กินมาได้กับแซ่บแบบนั้นมาไหมยังก็ไม่ จำไปแดกเงี้ยเนาะ บักขาม อืมพี่น้องเปียก เสียงครึ่ง สุดนำ เปียกว้าเปียกทำไงครับ อืม เนาะ ทำตาสวดระหว่าง อืมเดี๋ยวจำไม่ได้กระซ่าใจยังไงเนาะ เดี๋ยว อืม อืม เดี๋ยว เครื่องเปรียบ ครับยังไงกันเนาะ คุยคุย อืม อืม ครับจากเนาะ อืม ของนี่ มันตาเกิด คุยไปแดก อืม เออคำที่สุดท้ายพี่น้อง ก็เท่านั้น อืมอืม ครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนครับคลิปหน้าว่ากันไหมครับสำหรับนี้จ่าสรรค์ครับ ขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ่าสรรค์ด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ